เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ 6 กันยายน 2567 เราจะมาอัปเดตจากนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย จี้รัฐบาลใหม่ยกระดับชาวนาไทย สู่ยุคใหม่นะคะ จี้พัฒนาพันธุ์ข้าว 1-1.2 พันตันต่อไร่ เพิ่มผลผลิต เพิ่มรายได้ เพิ่มขีดแข่งขันข้าวไทยในตลาดโลก พัฒนาแหล่งน้ำ มีน้ำทำนาตลอด เกษียณอายุ 60 ปี มีบำนาญ 3,000 บาทต่อเดือน ไม่เป็นภาระลูกหลานลดพึ่งประชานิยม เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ หลังจากที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้แสดงวิสัยทัศน์ Vision for Thailand 2024 ทิศทางเศรษฐกิจจะขับเคลื่อนไปอย่างไร และทิศทางการเมืองไทยจัดโดยสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีเมื่อ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาสาระสำคัญส่วนหนึ่งได้พูดถึงต้องมีการปฏิรูปภาคการเกษตรใหม่ ข้าวไทยสู้เวียดนามไม่ได้ ทั้งผลผลิตและคุณภาพต้องใช้การวิจัยและพัฒนาเข้ามาช่วยนั้น ล่าสุดนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าการยกระดับภาคเกษตร เฉพาะอย่างยิ่งชาวนามีประมาณ 12 ล้านคนทั่วไทย ที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติมาช้านานมี 3 เรื่องด้วยกันนะคะ อยากขอให้รัฐบาลชุดใหม่เร่งผลักดัน เรื่องที่ 1 คือการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ที่ให้ผลผลิตสูง 1-1.2 พันตันต่อไร่ ทนแล้งทนฝนและมีอายุการเก็บเกี่ยวสั้น ซึ่งจะทำให้การทำนาของเกษตรกร เมื่อหักต้นทุนแล้วจะมีรายได้และกำไรมากขึ้น และมีเงินไว้ใช้ทำนารอบใหม่ ไว้ใช้ในชีวิตประจำวันและมีเงินเก็บสะสมมากขึ้น จากปัจจุบันชาวนาส่วนใหญ่มีหนี้สิน ทั้งค่าเช่านาค่าปุ๋ย ค่ายาและหนี้นอกระบบ ปัจจุบันพันธุ์ข้าวของไทยยังมีพันธุ์ข้าวใหม่ๆน้อย และการพัฒนาเพื่อให้ได้สายพันธุ์ข้าวใหม่ๆยังเป็นไปอย่างล่าช้านะคะ เฉลี่ยใช้เวลาประมาณ 12 ปีในการวิจัยและพัฒนา และมีการรับรองเพื่อให้ได้พันธุ์ข้าวใหม่ๆ ขณะที่เวียดนามคู่แข่งส่งออกข้าวที่สำคัญของไทย ใช้เวลาพัฒนาและรับรองพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ใช้เวลาเพียง 1 ปี ทำให้เวลานี้เวียดนามมีพันธุ์ข้าวใหม่ๆที่หลากหลาย และส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ข้าวหอม และข้าวขาวพื้นนุ่มที่เป็นที่ต้องการของตลาดโลก และขายได้ในราคาถูกกว่าไทย เนื่องจากพันธุ์ข้าวของเวียดนามโดยเฉลี่ยให้ผลผลิตมากกว่า 1 ตัน หรือ 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ขึ้นไป ขณะที่พันธุ์ข้าวหอมมะลิที่เป็นข้าวเกรดพรีเมียม และราคาสูงของไทยที่ทำตลาดส่งออกมาช้านาน ได้ผลผลิตเฉลี่ยที่ 400-500 กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนข้าวเปลือกเจ้าทั่วไป ให้ผลผลิตสูงสุดที่ 800 ถึง 900 กิโลกรัมต่อไร่ จากที่พันธุ์ข้าวเวียดนามให้ผลผลิตสูงทำให้ขายในตลาดโลกได้ราคาต่ำกว่าไทย และมีพันธุ์ข้าวให้ลูกค้าเลือกหลากหลายกว่าทำให้ข้าวไทยเสียเปรียบในการแข่งขันเพิ่มขึ้นทุกขณะ จากที่ไทยไม่มีพันธุ์ข้าวใหม่ๆ และปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์เป็นไปอย่างล่าช้า ส่งผลให้เวลานี้ ชาวไทยได้นำพันธุ์ข้าวหอมของเวียดนาม ที่เรียกว่าข้าวหอมพวงมาปลูกในหลายพื้นที่ของประเทศ และเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้ปลูกต่อ เวลานี้ผมบอกได้เลยว่า ข้าวหอมที่ขายตามห้าง ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ข้าวหอมพวงจากเวียดนาม ข้าวหอมมะลิไทยแท้ๆ มีน้อย ขณะเดียวกันข้าวหอมพวงที่เกษตรกรปลูก โรงสีก็รับซื้อไปสีและขายต่อให้ผู้ส่งออก เพราะข้าวหอมมะลิไทยมีน้อย เรื่องที่2นะคะ เรื่องพัฒนาแหล่งน้ำให้กับชาวนาที่อยู่นอกพื้นที่ชลประทาน ให้มีแหล่งน้ำเพื่อการทำนาได้ตลอดทั้งปี ทั้งการขุดลอกคูคลองต่างๆ การขุดเจาะบ่อบาดาล การผันน้ำทางท่อจากโขงชีมูล เพื่อช่วยให้ชาวนาภาคอีสานมีน้ำทำนาได้เพิ่มขึ้น รวมถึงเกษตรกรในพื้นที่ภาคอื่นๆ ได้มีน้ำในการทำนาทำไร่ทำสวน ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ และทำกิจกรรมอื่นๆ ได้เพิ่มขึ้น ส่วนในเรื่องของปุ๋ยที่รัฐบาลเศรษฐาทวีโดยการผลักดันของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ผลักดันโครงการปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งงบประมาณ 2.9 หมื่นล้านบาทที่ผ่านความเห็นชอบ จากคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบค.และคณะรัฐมนตรีหรือครม.แล้วนะคะ แต่ยังมีความล่าช้าในเรื่องนี้ในความเห็นส่วนตัวอยากให้รัฐบาลใหม่ผลักดันต่อ เพื่อใช้ในการทำนารอบนาปลังหรือรอบนาปีในปีหน้า จากเวลานี้โครงการมีความล่าช้า ชาวนาส่วนใหญ่ที่ทำข้าวนาปีได้มีการเพาะปลูกข้าว และซื้อปุ๋ยใส่ข้าวไปแล้ว เรื่องปุ๋ยคนละครึ่งเมื่อรัฐบาลให้ชาวนาก็ควรเอาไว้ก่อน เพราะรัฐบาลชุดที่ผ่านมาก็ประกาศชัดไม่มีโครงการช่วยเหลือในเรื่องค่าเก็บเกี่ยวค่าปรับปรุงบำรุงดิน และอื่นๆที่เคยให้ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ หรือ 20,000 บาทต่อรายแบบให้เงินสดแล้ว ดังนั้นเมื่อรัฐบาลเขาจะช่วยจ่ายค่าปุ๋ยคนละครึ่ง ก็ควรเอาไว้ก่อน เพราะสมมุติผมทำนา 20 ไร่ต้องไปกู้เงินเข้ามา 20,000 บาท เพื่อซื้อปุ๋ย 20 ลูก ก็ต้องจ่ายเองและจ่ายเต็มทั้งหมด แต่หากรัฐบาลช่วยครึ่งหนึ่งก็จะช่วยแบ่งเบาได้ครึ่งหนึ่ง และในเรื่องที่ 3 ที่ตนเคยนำเสนออดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาก่อนหน้านี้คือ ขอให้มีเงินบำเหน็จบำนาญชาวนา ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ในอัตราเบื้องต้น 3,000 บาทต่อเดือน ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาที่ปัจจุบันส่วนใหญ่มีอายุมาก ได้มีรายได้พอประทังชีวิตเฉลี่ย 100 บาทต่อวัน เพื่อไม่ให้เป็นภาระลูกหลาน นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยจี้รัฐบาลใหม่นะคะ ช่วยยกระดับชาวนาไทยสู่ยุคใหม่ พัฒนาพันธุ์ข้าว 1 ถึง 1.2 พันตันต่อไร่เพื่อเพิ่มผลผลิต เพิ่มรายได้เพิ่มขีดแข่งขัน ข้าวไทยในตลาดโลกนะคะ รวมทั้งพัฒนาแหล่งน้ำมีน้ำทำนาตลอด เกษียณอายุ 60 ปี มีบำนาญ 3,000 บาทต่อเดือน ไม่เป็นภาระลูกหลาน อัปเดตข่าวดี อัปเดตข่าว 6 กันยายน 2567